สวัสดีครับสำหรับในบท Proper Coloring ของเรานะครับ เราก็จะมาที่ section สามจุดสอง ก็คือ Complexity of the Problems เกี่ยวกับเรื่องความซับซ้อนของปัญหานะครับ อันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรที่เรียกว่า ปัญหาประเภท P ปัญหาประเภท N P N P hard N P complete นะครับ ซึ่งบางบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันออกห่างจากเรื่องการให้สีที่ที่เราสนใจนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับการวิจัยในพอถึงระดับหนึ่งนะครับ แม้แต่ในการให้สีเอง เราก็จะไปไปเจอว่ามันอาจจะมีการอ้างอิงว่าการให้สีปัญหาการให้สีในลักษณะนี้มันเป็น N P hard นะครับ ซึ่งแล้วก็บางงานนะครับก็จะมีการพิสูจน์ว่ามันเป็น N P hard ดังนั้นใครที่สนใจนะครับก็ก็ศึกษากันในคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่สนใจก็สามารถที่จะข้ามไปได้ แต่ก็ฝากไว้ในใจว่าสมมติว่าสักวันหนึ่งนะครับเราเราไปพบเกี่ยวกับเรื่อง N P hard N P complete อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราเกิดสนใจขึ้นมานะครับ เราก็ย้อนกลับมาศึกษาในคลิปอันนี้ได้นะครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหากัน ก่อนอื่นนะครับ ปัญหาที่เราสนใจตอนนี้เราจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า P problem ก่อน P problem นี่ก็จะเป็นปัญหานะครับ ปัญหาในคลาส P ซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถแก้ปัญหาได้ในเวลาที่เป็น polynomial time สมมติว่าเรามีกราฟนะครับ ซึ่งมีจำนวนจุดยอดเท่ากับ n นะครับ และเราพบว่าปัญหาหนึ่งของเรานะครับ สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยใช้เวลานะครับเป็นร้อยอ่าสิบ n กำลังสามบวกเก้าสิบเก้า n กำลังสองบวกห้าใช้เวลาวินาทีไม่เกินกว่ากว่านี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันอยู่ในรูปของ polynomial ที่ขึ้นอยู่กับ n นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปัญหาที่อยู่ในคลาส P นะครับ ซึ่งเราก็จะกล่าวคร่าวๆว่านะครับ ก็จะกล่าวอีกอย่างหนึ่งหนึ่งว่าปัญหาในลักษณะของในคลาสคลาส P นี่ถือว่าเร็วนะครับ ถ้าเป็น polynomial ถึงแม้ว่าดีกรีมันสูงขนาดไหนนะครับ ก็ก็จะถือว่าเร็ว เพราะว่าปัญหาบางอย่างนะครับ เช่น เช่นสมมติว่ามันใช้เวลาเป็น e ยกกำลัง n นะครับ ยิ่ง n เยอะตัวนี้ยิ่งโตเร็วมากนะครับ จะทำให้เมื่อ n n เยอะ เวลาที่ใช้สำหรับปัญหานี้นะครับ จะใช้มากมายมหาศาลนะครับ ดังนั้นเราก็เริ่มสนใจจากปัญหา P เพราะว่าถือว่าเป็นปัญหาที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามีคลาสหนึ่งละก็คือคลาสของ P เสร็จแล้วนะครับ มันมีปัญหาอีกคลาสหนึ่งนะครับ มันมีคลาสของปัญหาอีกคลาสหนึ่งเรียกว่าคลาส NP นะครับเอาละผมขอเขียนรูปรูปก่อนนะคลาสของ NP นี่จะครอบคลุม P นะครับ ปัญหาที่อยู่ในคลาสของ NP นะนะครับ เขานิยามว่าเป็นปัญหาที่คำตอบของมันสามารถที่จะที่จะถูกตรวจสอบว่าเป็นผลเฉลยที่แท้จริงได้หรือไม่นะครับ ภายในเวลา polynomial time ก็คือคำว่า quickly ตัวนี้ก็คือใน polynomial time ตัวอย่างเช่น ปัญหาว่ากราฟนี้เป็นกราฟแฮมิลตันเนียนหรือไม่นะครับ ซึ่งปัญหาว่ากราฟมันมีอ่ามีวงแฮมิลตันเนียน Hamiltonian cycle หรือไม่นะนะนะครับ ปัญหานี้ไม่ยังไม่ทราบว่าอยู่ในอยู่ใน P หรือไม่นะครับ หรืออาจจะอยู่นอกนอก P แต่ปัญหานี้นะครับ เป็นปัญหาแบบ NP เพราะว่าถ้าเรามี Hamiltonian ถ้าเรามี cycle ของกราฟนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วว่า cycle นั้นเป็น Hamiltonian cycle หรือไม่นะครับ ซึ่งเขาได้มีข้อเท็จจริงว่าปัญหานะครับ ปัญหาที่อยู่ใน P นี่จะต้องอยู่ใน NP ด้วยนะครับ จึงได้แผนภูมิในลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เรามีสองคลาสแล้วนะครับ ก็คือคลาสของปัญหาในลักษณะ NP กับปัญหาในลักษณะ P นะครับ ซึ่ง NP ครอบคลุม P อยู่ ถัดไปนะครับคำว่า NP นะครับ หมายถึงอะไร บางครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดกันนะครับ เราอาจจะเข้าใจผิดว่าคำว่า NP คือ non non polynomial ซึ่งผิดนะครับ ซึ่งซึ่งผิด มันมาจากคำว่า non deterministic polynomial นะครับ non deterministic ก็คืออ่ายังไม่สามารถระบุได้นะครับ ดังเช่นที่ผมกล่าวไปแล้วว่าทุกปัญหาแบบ P นะครับ จะเป็นปัญหาแบบ NP ด้วยนะครับ แต่ก็มีคำถามนะครับว่าไอ้ปัญหาว่าจริงๆแล้วนะครับ ในการที่เราบอกว่า NP ครอบครอบคลุม P แต่จริงๆแล้วคลาสสองคลาสนี้จริงๆแล้วมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ มันก็จะเป็นไปได้อยู่สองรูปนะครับ ก็คือว่ามันมีสิ่งที่อยู่ข้างนอก ข้างนอก P อยู่ใน N NP แต่อยู่ข้างนอกนอก P เหมือนกับรูปนี้นะครับ หรือนะครับ หรือสถานการณ์ที่ทั้ง class P นะครับ ทั้ง class P กับ NP นี่เท่ากันพอดีนะครับ ตัวนี้มีสองสถานการณ์ที่เป็นไปได้นะครับ ซึ่งปัญหานี้เรียกว่าปัญหา NP complete นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่มีผู้สนสนใจมาก แต่ยังไม่มีผู้ให้คำตอบได้นะครับ ในการที่จะศึกษาเกี่ยวกับปัญหานี้นะครับว่า P เท่ากับ NP หรือเปล่านะครับ มันก็นำมาซึ่งนิยามอีกสองนิยามนะครับ นิยามของคลาสของปัญหาที่เรียกว่า NP hard กับ NP complete นะครับ ก่อนที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของ N P hard กับ N P complete นะครับ ก็จะมี concept หนึ่งซึ่งเป็น concept ที่สำคัญมากเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องความซับซ้อน complexity นะครับ ก็คือคำว่าลดรูป reduction นะครับ เราจะ เราจะเรียกปัญหา A ว่าสามารถที่จะ reduce ไปเป็นปัญหา B นะครับ หรือเขียนในรูปของ A น้อยกว่า B นะครับ ถ้าเรามี polynomial ถ้าเรามี อัลกอริทึมซึ่งใช้เวลาเป็น polynomial time นะครับ ในการที่แปลงปัญหา A เป็นปัญหา B นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำไมเขาถึงเขียน A A น้อยกว่า B เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหา B B ได้นะครับ ภายใน polynomial time เราก็จะสามารถแก้ปัญหา A ได้ใน polynomial time เช่นเดียวเดียวกันนะครับ เพราะว่าในการที่เราแปลงจาก A เป็น B นะครับ แปลงจาก A เป็น B โดยใช้ polynomial time เสร็จแล้วแก้ปัญหา B B ได้ก็เท่ากับแก้แก้ปัญหา A A ได้ เมื่อแก้ปัญหา B ได้ด้วย polynomial time นะครับ ใช้ polynomial time สองต่อก็ยังได้ polynomial time นะครับ เราก็จะนะครับ อันนี้ก็พูดกันแบบคร่าวๆ พูดกันกันแบบสั้นๆห้วนๆว่าเราก็จะพูดในลักษณะว่า B อ่ะมันยากกว่า A นะครับ อันนี้เป็นต้องบอกบอกว่าเป็นการพูดแบบคร่าวๆ เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วบางปัญหานะครับ บางปัญหา A กับ B คู่เดียวเดียวกัน A ก็สามารถลดรูปไปเป็น B และ B ก็สามารถลดรูปไปเป็น A ได้กลับไปกลับกลับมาโดยเป็น polynomial time ได้นะนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นจำนวนมันไม่มันไม่จริงใช่ไหมที่ A ทั้ง A น้อยกว่า B แล้ว B น้อยกว่า A นะครับ แต่ concept ตรงนี้คือ reduce นะครับ แล้วก็เราจะเรียกว่ายากยากกว่าเพื่อความกระชับนะครับ เพราะว่าถ้าจะพูดแบบเต็มๆก็คือคือว่า B นะครับ อย่างน้อยก็ยากเท่ากับ A นะครับ หรือยากกว่าซึ่งมันพูดแล้วมันจะยาวมากนะครับ ทีนี้ถ้านะครับ ถ้า A สามารถลดรูปเป็น B ได้แล้วนะครับ ก็คือ B ยากยากกว่านะครับ ทีนี้ถ้า B มันอยู่ใน P นะครับ เป็นปัญหาที่สามารถแก้ได้โดย polynomial time นะครับ A ก็จะอยู่ใน P ด้วยนะครับ คราวนี้ NP-hard problem นะครับ อ่าแต่ตัวตัวนี้มีอ่าก่อนจะไป NP problem มีหมายเหตุนิดหนึ่งนะครับ มีหมายเหตุ นิดหนึ่ง คำว่า B ยากยากกว่านี่จริงๆแล้วนะนะครับ B ยากยากกว่า A จริงๆแล้วการแก้ปัญหา B อาจจะเร็วกว่า A ก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือมองมองในเรื่องเกี่ยวกับการลดรูปนะครับ ตัวนี้เราอาจจะสับสนนิดนึงค่อยๆอ่านนะครับ ค่อยๆอ่านค่อยๆทำความเข้าเข้าใจนะครับ ทีนี้มันมี NP-hard problem นะครับ NP-hard problem ก็คือปัญหาที่ ยากกว่าทุกปัญหา ที่เป็น NP นะครับ ปัญหา NP ใดๆเลย ปัญหาใน NP นี่สามารถลดรูปมาเป็นปัญหา NP-hard ได้นะครับ อันนี้ก็ ก็คือตัวนี้เป็น N NP hard C is NP hard นะครับ ถ้าทุก ปัญหา D นะครับที่อยู่ใน NP นี่ D สามารถ ลดรูปมาเป็น C ได้ นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ เฮ้ยมันมีมีไหมปัญหาในลักษณะที่เป็น NP-hard นะครับ คือปัญหา N ปัญหา P นี่ก็ถือว่า กว้างใหญ่แล้วนะครับ class class P class NP ก็มีแนวโน้มที่จะกว้างใหญ่ใหญ่กว่ากว่าอีก แต่มันเป็นไปได้หรือที่มันมีปัญหาที่เรียกว่า NP-hard คือทุกปัญหาใน NP นี่สามารถลดรูปมาเป็นปัญหา ปัญหานี้นี้ได้ คำตอบคือมี นะครับ ก็มีการ ได้มีการพิสูจน์ว่า ในการ ปัญหาเกี่ยวกับ วงจรนะครับ วงจรบูลีนนะครับ วงจรบูลีนที่ ที่ ที่จะตัดสินว่าปัญหานี้นะครับ มันให้ข้อสรุปว่าเป็นจริงหรือเป็นเป็นเป็นเท็จได้ ปัญหานี้เรียกว่าเป็นปัญหา ปัญหานี้นะครับ แสดงได้ว่าเป็นปัญหา N NP-hard เพราะว่า เพราะว่าปัญหาในลักษณะของ NP อ่ะมันสามารถทำให้อยู่ในรูปตรรกศาสตร์นะครับตรรกศาสตร์ซึ่งสามารถแปลงออกมาในรูปของวงจรบูลีนได้ ถ้าไม่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ แต่จับประเด็นสั้นๆว่ามันมีปัญหาที่เรียกว่า NP-hard อยู่นะครับ ซึ่งยากกว่าทุกปัญหาใน N NP นะครับ คราวนี้ถัดมานะครับ NP complete นะครับ NP complete problem ก็คือปัญหาที่เป็นทั้ง NP hard นะครับ N NP hard ก็คือยากยากที่สุดในบรรดาปัญหา NP และอยู่ใน และตัวมันเองก็เป็นปัญหา NP ด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีการแสดงหลาย ๆ ปัญหาว่าเป็น NP complete นะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับบูลีน circuit หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งหนังสือโดยแกรี่และจอห์นสันนี่ถือว่าเป็นหนังสือเอ่อเรียกว่าเป็นหนังสือตัวตัวพ่อเลยสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับปัญหา NP complete นะครับ ถ้าใครศึกษาเรื่องเรื่องนี้นี่จะต้องหาตำราเล่มนี้ติดเอาไว้เลยนะครับ เอาล่ะนะครับ คราวคราวนี้นะครับ ตอนนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า NP hard NP complete แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้ามันไม่ครอบครอบคลุมนะครับ ตัวนี้ P นะครับ เป็น P แล้วก็จะมีความน่าจะเป็นอันหนึ่งมี NP complete นะครับอ่านะครับตัวนี้เป็น NP นะครับ ถ้าเฉพาะส่วนส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ตัวนี้ NP ส่วนที่แรงเงานะครับ ส่วนที่แรงเงาก็จะเป็น NP complete นะครับ แต่ บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเป็นไปได้ไหมว่า ไอ้ปัญหา NP complete นะครับ มันเหลื่อมไปอยู่ใน P นะครับ ถ้าสถานะ ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ สถานการณ์นี้เกิดเกิดขึ้นมีปัญหา ถ้ามีปัญหาหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น P อันนี้เป็น NP นะครับ สมมุติว่ามีปัญหา A นะครับ ที่เป็น NP complete ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ A นี่เป็นปัญหาที่ยากที่สุดในในบรรดา NP ใช่ไหมครับ แล้วมัน มันไปอยู่ใน P แสดงว่าเฮ้ยขนาดปัญหาที่ยากที่สุดเนี่ย มันยังสามารถแก้ได้โดย polynomial time แสดงว่าทุกตัวนะครับ ทุกตัวใน NP ก็จะสามารถที่จะ แก้ไข ปัญหาได้ด้วย polynomial time นะครับ มันก็เลยได้ว่าสถานการณ์นี้นะครับทำให้ ทำให้ทุกตัวใน NP นะครับ จะไปอยู่ใน P ก็คือ P เท่ากับ NP นะครับ ถ้าหากว่า ศึกษาแล้วปรากฏว่ามี NP complete หนึ่งนะครับ มันก็จะไปอยู่ใน ที่อยู่ใน P นะครับ มันก็จะได้ว่า P จะเท่ากับปัญหา NP ทีนี้ อย่างผมก็ มีงานวิจัยหนึ่งนะครับที่พิสูจน์ว่าปัญหานี้เป็นปัญหา NP-hard นะครับ ซึ่ง วิธีในการแสดงนะครับ เราก็จะหาปัญหาที่ใกล้ใกล้เคียงกันที่มีผู้แสดงไปแล้วว่าตัวนี้เป็น NP-hard เสร็จแล้วเราก็แสดงว่า ปัญหา ปัญหา นั้นซึ่งเป็น NP-hard นะครับ สามารถที่จะลดรูปออกมาเป็นปัญหา ของเราเราได้นะครับ ก็จะได้ว่าปัญหาของเราอ่ะมันก็จะเป็น NP-hard hard ด้วย เพราะว่าขนาด ขนาด ตัวนั้นนะครับ ปัญหาของเราอ่ะมันยากกว่า ปัญหาที่เรียกว่าเป็น NP-hard แล้ว ดังนั้นปัญหาของเราก็จะเป็น NP-hard ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ส่วนที่จะทำให้เป็น NP complete นี่ มัน คือเพราะว่าปัญหา ส่วนใหญ่ในการให้สีนี่มันก็จะเป็น NP อยู่แล้ว เพราะว่าสมมุติว่าเรามีการให้ให้สีแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะ ดูได้เช็คเงื่อนไขต่างๆ ได้ว่า มันเป็นการให้สีที่ตรงเงื่อนไขได้หรือเปล่านะครับ ด้วย polynomial time ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็น NP อยู่แล้วนะครับ เช่นที่กล่าวไปแล้วนะครับ ในการที่จะแสดงว่า P เท่ากับ NP จริงหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่า มีสักปัญหา NP complete หนึ่งมันไปอยู่ใน P นะครับ เราก็จะได้ว่า P เท่ากับ NP เลยนะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในบรรดาปัญหา NP complete ซึ่ง ถูกค้นพบกันหลากหลายมากนะครับ แต่ปรากฏว่ายังไม่มีการพิสูจน์ได้ได้เลยว่าปัญหาเหล่านี้ มันอยู่ใน P นะครับ มันอยู่ในใน P ก็เลย มีการสำรวจนักวิจัยส่วนใหญ่ที่ ศึกษาปัญหาในลักษณะนี้นะครับ นักวิจัยส่วนใหญ่นี่เชื่อว่า P จะไม่เท่ากับ NP นะครับ P จะเป็น sub subclass แบบแท้ของ NP นะครับ กล่าวคือก็จะมีบางปัญหาที่อยู่ใน NP แต่ไม่อยู่ใน P นะครับ คราวนี้ถ้า P นะครับเป็น sub subclass แบบแท้ของ NP นะครับ นั่นก็แสดงว่าปัญหา NP complete problem นะครับ ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใด ๆ เลยนะครับ มันจะไม่มี polynomial time algorithm ไม่สามารถแก้ไข ได้ด้วยขั้นตอนที่ ใช้เวลาเป็น polynomial นะครับ ดังนั้น ตรงนี้สำคัญก็คือว่า ทำไม paper การให้สีจึงพิสูจน์ ว่า ปัญหาในลักษณะนั้นเป็น NP hard หรือ NP complete นะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถแสดงได้ว่าเป็น NP hard เราก็จะมีความชอบธรรมนะครับ เป็นที่ยอมรับได้ว่า ในงานของเรานะครับ เราจะหา อัลกอริทึม polynomial ที่ใช้เวลาเป็น polynomial นะครับ สำหรับบางส่วนของปัญหาเท่านั้นคือ คือไม่หาสำหรับ ทุก ทุกกราฟในคลาสแต่ หาเฉพาะตัวนะครับหาหาเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะครับ หรือนะครับถ้าจะหา หมดทั้งกลุ่มนะครับเราก็ โดยใช้ ขั้นตอนวิธีอัลกอริทึมที่เป็น polynomial time นี่ ก็เราก็จะขอแค่ประมาณนะครับก็คืออาจจะประมาณขอบเขตบนมีขอบเขตบนมีขอบเขตล่างหรือประมาณว่าอ่ามันมีสัดส่วนอะไรเท่านี้เท่านั้นนะครับ หรือนะครับหรือเราก็จะหานะครับ หาอัลกอริทึมซึ่ง ไม่เป็น poly ซึ่งใช้เวลาไม่เป็น polynomial time นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นแรงจูงใจหนึ่งในการที่ นักวิจัย ในเรื่อง Graph Coloring นะครับ มี ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง NP-hard NP-complete รวมทั้งได้ แสดง ได้แสดงงานที่ ที่บอกว่างานนี้นะ มัน เป็นปัญหาในลักษณะของ NP-hard กับ NP-complete นะครับ ก็ จบเนื้อหา สามจุดสอง นะครับซึ่ง บางคนที่ ยังไม่ไม่ชินนะครับก็ เป็นเรื่องใหม่ก็อาจจะค่อนข้างสับสนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ในการเขียนหนังสืออันนี้นะครับก็ได้พยายามย่อย เรื่องปัญหา N เอ็น พี นี่ เรียกว่า น่าจะง่ายที่สุด เท่าเท่าที่ตำราอื่นจะเขียน เขียนได้แล้วนะครับก็ ก็สามารถไปหาอ่านจากตำราอื่นนำมาเทียบเคียงได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็พยายามที่จะ อธิบายในลักษณะที่พวกเราสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วแต่เนื่องจากมันก็จะมีความ ลึกซึ้งนะครับมันมันก็ ไม่ได้ว่าอธิอ่าฟังเที่ยวเดียวหรืออ่านเที่ยวเที่ยวเดียวจะเข้าใจได้ทันทีนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะเข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงๆให้ ทบทวนนะครับทั้งจากการอ่านหรือและการฟัง นะครับ รวมทั้งสิ่งที่สำคัญก็คือการคิดพิจารณาด้วยนะครับ ก็เป็นอันว่า เนื้อหา นะครับรวมทั้งคลิปสำหรับเรื่อง ความซับซ้อนของปัญหาตัวนี้ก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ